กับท่อ พี วี ซี นะคะที่เราจะเลือกใช้ส่วนใหญ่จะทำในโรงปั๊มมากกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นเส้นตรงแข็งนะคะ การหักงออะไรเราก็ใช้ข้อต่อได้เลย ซึ่งถ้าเป็นท่อเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นในส่วนของหัวรดน้ำนะคะ ที่เราต้องการความตรงในการตั้งตรงนะคะ หรืออาจจะใช้ส่วนอื่นๆก็ได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งการเลือกใช้ท่อนะคะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ท่อชนิดไหน เอาเป็นว่าให้มันเหมาะกับสวนเรานะคะ ซึ่งสำหรับทีมของเรานะคะ ก็จะใช้ท่อ PE แล้วก็ท่อ พี วี ซี ผสมกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับลักษณะของพื้นที่ตรงไหนที่ทำง่ายนะคะ สะดวกนะคะ คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเนี่ย เราก็จะเลือกใช้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวรดน้ำที่ทำจากท่อ พี วี ซี สำหรับขึ้นโคกในสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งมันก็สามารถปรับใช้กับหลายๆพื้นที่หลายๆประเภทได้อีก